โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นั่นเองนะครับ และวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ Veres แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ เป็นเพื่อนของผมเองนะครับ ชื่อว่า RP นนท์นะ ผมเนี่ยเล่นกับเพื่อนคนนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ แล้วก็เพื่อนคนนี้เล่น Veres เก่งมากๆเลยนะครับ เพื่อนผมเนี่ยเป็นอดีต top 1นะครับ ตอนนี้อันดับปัจจุบันก็ประมาณที่ 4 หรือที่ 5 เนี่ยแหละครับ เล่น Veres ไปทั้งหมด 3,003 เกมนะครับ win rate 56.4%นะครับ ฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยเล่นไปทั้งหมด 198 เกม win rate 62.1%นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเดินเกมของ Veres ใน rank สูงๆกันเลยนะครับว่าเขาเดินเกมยังไงนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปเล่นตามได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เกมนี้ที่เพื่อนของผมส่งมานะครับ อยู่ใน rank ประมาณ 90 กว่าดาวเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ตานี้เล่นเป็น Veres ในตำแหน่งของ offlane นะครับ เซต item ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ สามารถนำไปใช้ตามได้นะครับ เป็นสายแท้งนะ เกมนี้ เซต tank มี damage เลยนะ ตอนนี้ชนเลนกับวูคองนะครับ เป็นตัว late นะ ชนะเลนสบายๆเลยนะครับ เพราะว่า Veres เนี่ยเป็นตัวต้นเกมที่ damage ที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ ทั้งแรงแล้วก็ดูดเลือดแรงด้วยนะครับ เนี่ยวูคองโดนปั่นไป2ที เกือบตายนะ ประมาณ 30% เลยนะครับ แรงมากๆ เล่น Veres เนี่ยต้องขยันเก็บ stack ให้เก่งๆนะครับ หลักๆตัวที่ Veres แพ้ก็มีเฟอร์เรนกับฮายาเตะนะ ที่เพื่อนของผมบอกมานะครับ ตัวอื่นๆนี่ถ้าเล่นดีๆก็ชนะได้นะครับ เราวิ่งไปเติมเลนบนนะครับ เลนมังกรเล็กนะ น่าจะมีไฟนะครับ นี่ไง first blood แล้ว คีล่าโดนไป1ที เรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับ คุ้มแล้วนะ เอาจริงๆ ป่าอีกฝั่งก็ตายนะครับ มังกรเล็กก็ได้นะ คุ้มมากๆเลย เอลซู เอลซูยังไง ตายเปล่า ไม่ตายนะ <laughs> เวเลสจะตายเองนะ ตอนนี้นี่แบบ เซตแท้งแบบล้วนๆเลยนะ น่าจะมีมุรามาสะแค่ชิ้นเดียวนะครับ เน้นถึกนะ เอาแล้ววูคองไม่กล้านะ ตัว Veres เนี่ย โดน 2-1 ก็ยังไหวนะครับ 3-1 ก็ไหวนะ เอาแล้ววูคองจะเล่นนะครับ ตายหรือเปล่า เรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยนะ น่าจะแลกนะครับ โดนป้อมตีนะ ตอนนี้ทีมของ Veres เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลยนะครับ
I kill for a living.
เหมือนว่าเลนบนจะโดนนะ ตรงกลางมีไฟหรือเปล่า โดดเข้าไปแล้ว เรียบร้อยครับ คีล่าตายอีกแล้ว ยังไง ลิกเตอร์
Life is a battle.
ลิงจะสู้นะครับเนี่ยลิง เอาละครับ 2-1 จังหวะนี้ 2-1 ตายไหม เด้งเลือดสู้นะ โอ้โห รอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> 2-1 นะ นี่ครับ Veres ถ้าอยู่ในวงของ Veres เนี่ยมันดูดเลือดแรงมากๆเลยนะครับ เอาแล้วอย่างนี้รอดปะเนี่ย ไม่น่ารอดนะ เรียบร้อย โดนล้อเลี้ยวนะ นี่แบบไอเทมยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ แต่ damage แรงมากๆเลยนะ
Fighting makes me
อะไรอะสลับ อ๋อ สลับเลนนะครับ เฮ้ยแต่ได้ล่างอะเนี่ย ไม่ต้องละ <laughs> แตกทั้งสองเลยนะ
Dreams that are full.
นี่ชิ้นแรกขึ้นเป็นล็อกคิวเลยนะครับ เน้นยืนให้เพื่อนนะ แล้วตรงกลางน่าจะมีไฟนะครับ เรียบร้อยตามไปหนึ่งที เอลสูเรียบร้อย ตายสี่เลยอ่ะเนี่ย
Life is a battle.
ตัว Veres เนี่ยผมก็ชอบเล่นเอามา offlane นะครับ ตัวมันก็เล่นสนุกดีนะ ยิ่งเจอแทงเยอะๆเนี่ยดูดเลือดมันเลยนะครับ
Complete.
เกมนี้เนี่ยเพื่อนของผมอัพ1นำนะครับ ได้กลางหรือเปล่า
I kill for a living. Dreams that are full of blood.
เอาแล้วเอลสุเรียบร้อยนะครับ ชุดเดียวนะหายเลย นี่แบบยังไม่มีของ damage เลยเนี่ย แต่แรงมากๆนะครับ แล้วตรงกลางเล่นด้วยนะ เราเรียกจะตายนะครับ เอาละมาดักพุ่มนี้นะครับ วูคองจะโดนหรือเปล่า
Those with brains don't often use them. What a shame.
ขอรอวูคองเคลียร์นะครับ โดดไปหนึ่งที ตอดเลือดนะ ครึ่งหลอดไปดี ชิ้นที่2ก็ออกเป็นฟอสเคปนะครับ เน้น slow แล้วก็เน้นยืนนะครับ
Life is a battle.
เอาเพื่อนลากออก เรียบร้อย
Familiar smell.
เหมือนว่าลิโป้จะโดนนะ เฮ้ย จังหวะนี้ยังไง 3-1 กระโดด โอ้โห รวบอย่างสวย ได้หมดวะนี่ เอลสูยังไงครับ ไม่น่ารอดนะ เอาหันกลับมายิงงี้ก็ตายดิ เรียบร้อยนะครับ หมดทีมหรือเปล่า อ๋อ เหลือ1ตัวนะ โห จังหวะเมื่อกี้รวบสวยมากนะครับ รวบ3เลย skill 2เนี่ยจะทำให้เราแบบ กะจังหวะปั่นได้ดีมากขึ้นนะครับ เอาง่ายๆทำให้เราแบบ passive ให้โดนนะครับ
Fully complete.
โอ้มีทั้ง buff แดง buff ฟ้านะ ยังไงครับ อารัมจับแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยนะ ได้มูลาละ โดดเข้าไปเลย โอ้โห คีร่าเจ็บ อ้าว เอลสูตายด้วยนะ อ้าว ลิกเตอร์ ตายหรือเปล่า ไม่ตายนะ วูคอง กดล็อกซิลสู้นะครับ <laughs> ล็อกชิลพูดผิด
I often dreams that are full of blood.
โอ้อารัม จับสวยอีกแล้วนะ นี่ก็วาร์ปกลับบ้านนะแล้ววูคองอย่างนี้ ยังไงครับ
I kill for a living.
บอกหน่อย อ๋อ เขาถาม Veres นะครับว่าทำไมต้นเกมไม่มี damage ไม่ได้ออกของ damage แต่ทำไมแรงนะครับ การลิงต้นเกมนะแต่ผมยังมองว่า แรงจริงๆนะครับ ไม่มีของ damage เลยแต่แบบ damage แรงจัดเลยนะ มีแค่มุรามาสะนะครับ เซตนี้นะ
Fighting makes me feel truly complete.
แรงจนเพื่อนถามนะครับ <laughs> แล้วเลนบนจะเล่นนะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไง ตามไปหนึ่งที รอเลี้ยวตาย เอลสุเรียบร้อย
Feel free to try again.
ช็อตนี้เรียบร้อยหนึ่งตัว หมดทีมนะครับ โอ้โห GG เลยนะ สกอร์ 9-2-9 นะครับ ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เล่นแบบ ไม่กลัวใครเลยนะ เจอก็โดดใส่โดดใส่เลยนะ โอเคครับผมก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับการเดินเกมของ Veres นะครับ นี่เกมนี้ก็อันดับ1เลยนะ 86 ดาวนะครับ ก็ถ้าใครอยากไปดูช่องของ Veres นะครับ สามารถไปดูได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ เพื่อนของผมเนี่ยทำช่อง YouTube อยู่นะครับ สอนเล่น Veres การ combo เนี่ยมีหมดเลยนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยก็เม้นต์กันมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ